สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับสาระดีมีสาระนะครับ ที่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ การต่อนกเขาใหญ่ มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่นะครับ ที่กำลังหัดเลี้ยง เพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ นะครับ วันนี้ก็นะครับมีสาระดีๆมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคย นะครับ สาระวันนี้ก็คือ จะมาพูดถึงเกี่ยวกับนกต่อ นะครับ ที่ทุกท่านนะครับจะต้อง นะครับคิดว่า 90% ขึ้นที่จะ ต้องเจอนะครับ แต่ก็ไม่ทุกตัวนะครับ แต่ต้องเจอแน่นอนนะครับสำหรับ อาการของนกต่อนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นปัญหาเป็นประเด็นนะครับที่ อาจารย์หลายๆท่านนะครับ หรือมือใหม่เซียนใหม่นะครับ ที่ถามกันนะครับว่าเมื่อนกนะครับขึ้นต่อแล้วเนี่ย นกมันไม่เล่นอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าถึงอาการนะครับของนกต่อ นะครับ ถึงแม้ว่านกตัวนั้น จะเก่งก็ตาม นะครับอาจจะเป็นนกต่อที่ ถือว่ามีความหมานนะครับ มีความเก่ง นะครับในตัวนะครับ หรือไม่เก่ง นะครับ อาการเหล่านี้ นะครับ มันมักจะ เกิดขึ้นได้กับนกต่อทุกตัว นะครับ หมายถึงว่า ไม่ได้บอกว่าเป็นทุกตัวนะหมายถึงว่าอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ กับนกต่อทุกตัวเลยนะครับ ผมเอาไปดูครับอันแรกนะครับที่ นกต่อเราเนี่ยนะครับชอบเป็นเลยนะครับ ก็คือ พูดง่ายๆว่าหนึ่งก็คืออาการแรกเลยก็คืออาการ นกหยุดเงียบ นะครับ นี่แหละคืออาการ ถือว่าเป็นอาการ อันดับต้นๆเลยนะครับ ที่นกต่อนั้นนะครับ มีอาการที่ หยุดเงียบ นะครับ ซึ่งก็มีหลายรูปแบบมากนะครับ ที่ นกต่อเรานะครับ หยุดเงียบแม้แต่นกตัวนั้นจะเก่งนะครับ ก็ยังมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นได้ นะครับ ผมก็สันนิษฐานได้ว่าหนึ่งนะครับ นกเกิดจากนะครับ อาการเหนื่อย นะอาการเหนื่อยเพราะว่านก บางตัวนี่ นะครับพูดง่ายๆว่ากว่าจะเหยียบกว่าจะดึงนะครับนก ป่าเนี่ยนะครับ ลงเข้าเหยียบคอนพะเนียดเนี่ย นะครับต้องใช้เวลานานมาก นะครับโดยเฉพาะสายต่อนะครับต้นไม้ นะครับเนี่ย จะเห็นอาการเหล่านี้เลยนะครับ แล้วก็พอเหนื่อยปุ๊บเนี่ยนะครับนกต่อก็จะหยุดเงียบ นะครับอันนี้คือ อาการแรกนะครับคือนกเหนื่อย นะครับ อันที่สองก็คือนะครับ อันนี้คือความเก๋าของนกนะครับก็คือนก รู้ว่านกป่าไม่เหยียบอันนี้ก็เงียบเหมือนกัน นะครับนี่แหละประเด็นนี้แหละเยอะที่สุดเลย นะครับนกต่อมักชอบเป็น นะครับโดยเฉพาะนกเก่งๆนะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับเพราะว่านกเขารู้ไงครับว่า ดึงยังไงแล้วก็ไม่ลงนะครับ ก็เลย เงียบไปนะครับแต่ไม่ได้กลัวไม่ได้ออกนกอะไรทั้งสิ้น นะครับอันเนี้ย คืออาการนะครับนกที่ หยุดเงียบ นะครับอันดับแรกเหนื่อย นะครับอันดับที่สองก็คือนกรู้ว่านกป่านะครับ ดึงลงยากไม่เหยียบสุดท้าย ก็หยุดไป นะครับแต่นกไม่ได้เหนื่อยนะครับอาการเนี้ยนะครับคือนกรู้เขารู้ว่านกเป็นไม่เหยียบเขาก็หยุดไปเฉยๆนะครับส่วนมากจะเป็นนกที่เกาเกมแล้วนะครับยิ่งเกาเกมเท่าไหร่ยิ่งรู้ นะครับสำหรับอาการที่ อาจจะเกิดขึ้นได้กับนกต่อท่านนะครับ ต่อไปครับอันที่ 1.2 นะครับก็คือ เงียบเพราะดันกรงครับพี่น้องครับ อันนี้จะเกิดขึ้นกับนกต่อ นะครับได้ทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนกเก่งนะครับ หรือไม่เก่งนะครับ ก็คืออาการดันกรงนี่ก็คืออันดับแรกก็คือพูดง่ายๆว่านกคึกจัดครับพี่น้องครับ นกคึกจัดนะครับพอเรียกไปสักหน่อยนะครับ เขาไม่ลงนะครับเขาไม่กระโดดอย่างเงี้ยนะครับ ก็กลายเป็นว่านก จะกระโดดออกไปแทนนะก็คือพูดง่ายๆว่าจะบินออกไปหานกป่านั่นเอง นะครับทำให้นกเรานั้น เงียบครับ แล้วก็ดันกรงนะครับปีนกรงนี่แหละ นะครับตรงนี้ต้องยอมรับเลยครับผม นกเก่งๆก็เป็นเช่นเดียวกัน นะครับในการดันกรงหรือปีนกรงเพื่อที่จะออกไป นะครับอันนี้ก็คือมันคึกต่อไปนะครับ 1.3 นะครับ ก็คือนกเงียบเพราะกำลังตกครับ อันนี้ถือว่า เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ทำให้นกนั้น นะครับหยุดขันไปเงียบไป นะครับเพราะว่านกกำลังตก นะครับเกิดจากอะไรก็คือบางครั้งนะครับก็คือเกิดจาก การขาดอาหารขาดสารอาหาร นะครับซึ่งเราเลี้ยงแล้วเนี่ยนะครับผมอาหารก็ไม่ครบอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้นก เล่นไปแล้ว เกิดอาการหอบเหนื่อยเร็วมากขึ้น นะครับ อันเนี้ยนะครับ ซึ่งนกพูดง่ายว่าสุขภาพไม่ดีนั่นเองนะครับทำให้นกนั้น หยุดนะครับหยุดเล่นนะครับ ก็ จะมีอาการแบบนี้นะครับ เงียบ นะครับ แล้วก็ ไม่เล่นต่อไม่ดึงต่อเลยนะครับ ตรงนี้คือนกพูดง่ายว่านกไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ ก็คือขาดสารอาหาร นะครับ แล้วก็นก ขาดการไล่แดดครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ การไล่แดดของนกเนี่ย นะครับ จะทำให้นกนั้นนะครับ มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง นะครับ ก็ฝากให้มือใหม่เซียนใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับ กาดแดดด้วยนะครับ แดดเช้าจะมีวิตามินมากนะครับ ส่วนแดดเย็นนี้ไม่มีวิตามินแล้วนะครับ แต่ถ้าเราอาบน้ำให้นกก็คือต้อง กาดแดดเย็นเพื่อที่จะไล่น้ำออกให้หมด นะครับ อันนี้ก็ถือว่า ทำให้นกนั้นนะครับ เงียบไปได้นะครับผม ต่อไปก็คือนกถ่ายขนนะครับ นกถ่ายขนนี่ หลายท่านก็คงจะเคยเล่นมาแล้วนะครับ ก็คือนก จะ เล่นไม่เต็มที่นะครับ เงียบบ้าง เล่นบ้าง ดึงบ้างอย่างเงี้ยนะครับผมคือนกถ่ายขนยังไม่สุด นะครับ ก็จะทำให้นกนั้นเล่นไม่เต็มที่ เล่นไปสักหน่อยก็หยุด นะครับ หยุดแล้วก็มาเล่นนะครับ เล่นแล้วก็มาหยุดอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งทำให้นกนั้นเล่นไม่เต็มที่ นะครับ อาการที่เกิดขึ้นทำให้นกเงียบนั้นนะครับ อันนี้คือ อีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้นกนั้นเงียบนะครับ อันต่อไปอันที่สองนะครับทีนี้ นะครับ อันนี้นะครับก็ถือว่าเคยมีนะครับ แต่ก็ไม่ทุกตัวนะครับ แต่ก็ต้องเตรียมรับมือไว้เช่นกันครับสำหรับนกต่อ นะครับ ก็คืออาการหยุดขันเนี่ยข้ามเดือนข้ามปีเลย นะครับ อันนี้มีนะครับ แล้วก็ไม่ทราบว่าจะเกิดขึ้นกับนกต่อตัวไหนบ้าง นะครับ สามารถเกิดขึ้นได้กับนกต่อทุกตัว นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นทุกตัวนะครับ ก็คือสามารถจะเกิดขึ้นได้ นะครับ ก็คือเงียบข้ามเดือนข้ามปี เงียบโดยไม่รู้สาเหตุ นะครับพอถ่ายขนเสร็จนี่ นะครับ เงียบไปเลยครับ ปีนั้น นะครับ หรือเงียบไป 2-3 เดือนเลย อย่างเงี้ย นะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องเตรียมรับมือไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า นกเนี่ยก็คืออาจจะเกิดจากนะครับช่วงอายุของนกนะครับ ผมที่เปลี่ยนแปลง นะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีข้อวิเคราะห์นะครับ ที่แน่นอนครับพี่น้องครับ แต่เห็นบ่อยแล้วนะครับ ผมเคยเห็นประมาณ3ตัว4ตัวแล้ว นะครับ ซึ่งเงียบ ข้ามเดือนข้ามปีเลย นะครับ ซึ่งไม่รู้สาเหตุนะครับ นกก็ปกติดีไม่ได้ป่วยอะไร แต่ไม่ขันไม่เรียกไม่คูเลย นะครับเป็นอย่างนั้นนะครับหลายตัว 3-4 ตัวแล้วที่เห็น นะครับอันนี้ก็ สามารถเกิดขึ้นได้นะครับกับนกทุกตัวนะครับโดยเฉพาะนกต่อนี่แหละนะครับจะชอบเป็น นะครับอันต่อไปข้อที่3นะครับก็คือ อันนี้ก็เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้นน้อยนะครับแต่ก็ต้องเตรียมรับมือไว้เช่นเดียวกัน นะครับก็คือนะครับนกพอเฉลย นะครับนกที่พอเฉลยเนี่ย นะครับไม่ได้ออกนกไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่อยู่ดีๆนั้นก็คือ หมดนะครับหมดก็คือไม่เรียกไม่ดึง นกแล้ว นะครับทั้งที่นกเล่นดีมาทุกปีทุกปีทุกปีอย่างเงี้ย อายุก็ไม่เยอะ นะครับอาจจะ3 ปี 4 ปีอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถ เกิดขึ้นได้นะครับก็คือนกพอเฉลย นะครับหลังจากนั้นก็จะไม่ดึงไม่สนใจนก นะครับขันบ้างเล่นบ้างอย่างเงี้ยนะครับนกมาใกล้ๆก็ไม่ดึงไม่เรียกเหมือนเดิม นะครับอันเนี้ยเขาเรียกว่านกที่พอเฉลยแล้ว นะครับสำหรับ คน พูดง่ายๆว่าเซียนใหม่นะครับก็ยังไม่เคยเจอแบบนี้นะครับส่วนมากจะเจอกับคนที่ เซียนรุ่นเก่าแล้วที่เขาเลี้ยงกันก็ทำให้นกนะครับหยุดเลยอย่างเงี้ยนะครับผมก็เคยเจอนะครับประสบการณ์เคยเจอมา1 ครั้ง นะครับก็คือนก พอเฉลยนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า มันเกิดจากอะไรนะครับก็ไปถาม เซียนรุ่นเก่านะครับท่านก็แนะนำว่า อาจจะเป็นนกที่ไม่เอาเฉลยแล้วนะครับเพราะว่ามันจับมาได้เยอะแล้วอย่างเงี้ยนะครับ หรือบางท่านก็เรียกว่า นกหมดหมานนะครับหรือว่า คือแล้วแต่พื้นที่จะเรียกนะครับแต่ผมนี่จะเรียกว่านกพอเฉลยนะครับคือไม่เอาแล้วนะครับทั้งที่ไม่ได้มีอาการอะไรมาก่อนนะครับส่วนว่าปีนี้นะครับเล่นดีมากนะครับกำลังจะขึ้นนะครับพอปีหลังนะครับถ่ายขนเสร็จอย่างเงี้ย นะครับนก กลับกลายเป็นคนละด้านเลยหน้ามือเป็นหลังมือเลยอย่างเงี้ย นะครับเขาเรียกว่านกที่ พอเฉลยนะครับถามว่าจะเป็นทุกตัวไหมนะครับก็ไม่เป็นทุกตัว นะครับ10 ตัวอาจจะเกิดขึ้น 1-2 ตัว นะครับก็คือเปอร์เซ็นต์เป็นนั้น น้อยมาก นะครับในการที่จะเกิดสิ่งเหล่านี้แต่เคยมีนะครับฉะนั้นแล้วนะครับอาการที่ นกหยุดขันนะครับก็คือนี่แหละนะครับนกที่เรียกว่านกพอเฉลย นะครับซึ่งไม่เกิดจากอาการเดาะนะครับจากอาการอะไรทั้งสิ้นนะครับเกิดจากนกที่มันอิ่มมันพอแล้วนะครับส่วนสาเหตุนั้น ไม่ทราบนะครับไม่ทราบแน่นอนว่ามันเกิดเพราะอะไรนะครับแต่มันเคยมี นะครับผมเอาละครับพี่น้องก็ถือว่าที่ผมเล่ามานี่ก็คือ3ข้อนะหลักๆนะครับที่ ทุกท่านนั้น นะครับอาจจะ เกิดขึ้นกับนกต่อของท่านได้ นะครับแต่ไม่ทุกตัว นะครับแต่ถ้าเกิดอาการเหล่านี้ นะครับก็คือมันจะ ทำให้นกนะครับก็คือหยุดนะครับเล่นไม่ดีเหมือนเดิมนะครับจนทำให้พี่น้องหลายท่านนั้นนะครับถามผมเข้ามาว่านกผมเล่นดีๆนะครับ อยู่ดีๆก็เงียบไปอย่างเงี้ย นะครับหรืออยู่ดีๆปีนี้เล่นดีนะครับปีหน้าความหวังว่าจะต้องเล่นดีกว่าเดิมกลับกลายเป็นว่าไม่เล่นอย่างเงี้ย นะครับ ก็จะ น่าจะเกิดจากอาการเหล่านี้ นะครับเนาะก็ อาจจะมีอาการอื่นอีกนะครับที่ผมยัง นำมาวิเคราะห์ยังไม่หมดนะครับแต่3อาการเบื้องต้นนี้ก็คือน่า จะมีส่วนนะครับเพราะว่าบอกให้ คือจากประสบการณ์นะครับก็เตรียมรับมือไว้นะครับนกของผมก็เหมือนกันนะครับผมก็เตรียมรับมือไว้เช่นเดียวกันนะครับก็คือนก หยุดเงียบนะครับไม่ว่าจะเป็นเพราะเหนื่อยนะครับเพราะรู้นกนะครับหรือนกขาดอาหารอย่างเงี้ยนะครับผมกำลังตกแรงตกอย่างเงี้ยนะครับก็ เตรียมรับมือไว้นะครับตรงเนี้ยถ้าเรา เลี้ยงเขาดีอะไรเงี้ยนะครับอาการเหล่านี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นนะครับเนาะแล้วก็อีก ประเด็นหนึ่งก็คือจิตใจของนกสภาพจิตใจของนกนั่นแหละสำคัญนะครับผมเอาละครับพี่น้องครับ ก็สำหรับสาระวันนี้ก็คิดว่าน่าจะ เป็นผล นะครับการวิเคราะห์นะครับแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับที่ จะแนะนำให้กับมือใหม่เซียนใหม่นะครับที่กำลังหัดเลี้ยงกำลังฝึกต่ออย่างเงี้ยนะครับ ถ้าอาการเหล่านี้นะเกิดขึ้นนะครับก็ให้ตีเป็นประเด็นเหล่านี้ได้ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง ดูที่นกต่อด้วยนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนั่นเองนะครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ